มันนิ่มๆกำลังดีいただきますเนื้อนิ่ม กำลังดีมากครับ ไขมันเชฟอร่อยมากอ่ะ
สู้ปลาญี่ปุ่นได้ไหมครับ
ได้เลยจริงๆจริงๆ
暗闇信じたい光。
はい、いただきます。
โอ้ Happy New Year เลย
ปลาทุกชนิดที่เชฟเสิร์ฟให้จะผ่านการไดเอทมาแล้ว 5-7 วันครับ
นุ่มกว่าใช่ไหมฮะ
นุ่มกว่าครับรสชาติเข้มข้นกว่า ครับเซตนี้นะครับ ราคา 1,188 บาท
โอ้
เป็นปลาไทย 7 อย่างครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจะแถมฟรีหม้อนาเบะสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานปลาดิบครับ
โห มีโม่นาเบะด้วย1,180ดูดิ ขนาดนี้เลยนะ โอ้โห
さよなら旅に出るよまたいつか誰も知らない
โอ้ชิมะอาจิ ดีมาก อุมิซาซิมิศรีราชากินอะไรได้เหรอก็อยู่ในชื่อนี้แหละ ที่ไหนอ่ะอยู่ในชื่อนี้แหละมาเลย